สาวๆสายตายาวฟังทางนี้นะครับ โอ้โห น้องละมุนสวยมากตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับเลนส์ progressive นะครับ ผมใครที่มีปัญหาสายตายาวนะครับ ที่จะต้องมองไกลด้วยขับรถด้วยทำคอมด้วยนะครับ ผมอ่านหนังสือเล่นมือถือด้วย ใส่ออกแดดเลนส์เปลี่ยนสีด้วยนะครับ แนะนำเป็นเลนส์ progressive มาพร้อมกับกรอบรุ่นน้องละมุนตัวนี้เลย สวยมากนะครับ สีสวยมากเลย หวานสุดๆเลยนะครับ ฝั่งนี้นะครับผมยังไม่ได้ลบ mark จะให้เห็นนะ มีระยะมองไกลระยะมองจอคอม แล้วก็อ่านหนังสือเล่นมือถือหลาย layer เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ฝั่งนี้ลบ mark เรียบร้อยแล้วใส่กิ๊กเลยนะครับ ผมตัวเลนส์นะครับ เคลือบอลอยย่อบางผิวลื่นทำความสะอาดง่าย ออกแดดเป็นกันแดดในตัวฉ่ำมากเลยนะครับ ใครไม่ทราบสายตายาวตัวเองแต่มีอาการมองไกลปกติอ่านหนังสือตัวเล็กๆไม่ชัดนะคะเม้นอายุมาได้เลยนะครับ ผมมีวิธีเช็คสายตายาวตามอายุคร่าวๆให้นะครับ กรอบแว่นนะยืดหยุ่นมากเลยนะครับเนี่ยผมเอาเลนส์ออกนะครับ บิดให้ดูเลยนะครับ ยืดหยุ่นใส่สบายวัสดุ ที อาร์ เก้าสิบ นะครับ เอายืดให้ดูเลย ตอนนี้ผมถอดเลนส์ออกก่อนนะ จะให้เห็นนะครับว่ามันยืดหยุ่นมากแล้วละมุนสุดเบามากนะครับ แป้นจมูกแบบนี้ทำให้ไม่กดดั้งเลยนะครับ ตัวนี้ไม่บีบขมับด้วยนะครับ เพราะว่ามันยืดหยุ่นนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยสวยมากด้วยนะครับ ผมจากราคาปกตินะ โอ้โห กรอบพร้อมเลนส์ progressive นี่หลักหมื่นนะ ร้านแว่นตาคุณหนุ่มออนไลน์จัดโปรให้เลยนะครับ จัดโปรให้เลยนะ เหลือเพียงราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางลูกค้ากดจิ้มสั่งซื้อในตะกร้าได้เลย สาวๆห้ามพลาดเลยนะ รุ่นนี้สวยจริงเบาด้วยครับ